กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะ Yu Yu Hakusho ก็คือคนเก่งฟ้าประทานนั่นเองนะครับก็เป็น เกมที่ผมเคยเล่นแนะนำไปแล้วนะตั้งแต่เซิร์ฟจีนนู้นปีที่แล้วนะฮะเซิร์ฟไต้หวันตอนนี้เขานำมาเข้า store ไทยแล้วนะก็ผมก็ได้นำมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะก็น่าสนใจมากผมก็เล่นพอประมาณเนาะ มันเป็นเกมที่ ภาพสวยนะฮะแล้วก็มีระบบให้เล่นเยอะแยะมากมายนะแต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยจะมาหรือเปล่าตั้งค่าก็ไม่เห็นจะมีนะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะเปิดกระชาหนึ่งใบมันก็ผมก็เปิดแล้วเนาะได้ตัวลูกข่างนะลูกข่างนี่ก็ใช้ดีนะ เนี่ยลูกข่างก็ใช้ดี อ่า แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เป็นตัว R เนาะ เออก็ภาพสวยระบบดีก็มันจะจัดเป็นแถวเป็นแถวแถวใครแถวมันเลยนะ นี่ แถวใครแถวมันใครอยู่ตรงไหนแถวใครแถวมันเลยนะ นี่ผม ลงได้หมด อ๋อลงได้แค่ห้าตัวนะผมไป ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วจะไม่ได้นะผมตอนอยู่เซิร์ฟไต้หวันผมก็เคยแนะนำเกมนี้ไปแล้วแต่เนี้ยเข้า store ไทยนะทั้ง iOS และ Android นะฮะเดี๋ยวมีโค้ดด้วยนะฮะผมจะแจกโค้ดไปข้างล่างก็ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะนะครับผมเนาะ คนละหนึ่งไลค์นะฮะอันนี้ใช้ไป ตู้มอันนี้ยิงไปนะฮะ นี่ฮะใช้ไป ไอ้ลูกข่างอะใช้ดีนะใช้ไปเลยแล้วตัวพี่เอกใช้ได้ด้วยนะ อืม ตัวพี่เอกใช้ได้นะเบื้องต้นเลยนะ โอเคผ่านแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรยากนะผมเนาะเล่นด่านไปมันก็จะให้ตั๋วมาเปิดกระชาด้วยเนาะยิ่งเล่นยิ่งได้ตั๋วเยอะนะในการเปิดกระชาเห็นไหมผมบอกแล้วลูกข่างมันดีนะฮะ ไอตัวนี้ใช้ได้ยาวๆนะลูกข่างเนี่ยนะผม อ่ะมาถึงด่านนี้แล้วก็ gameplay ประมาณนี้ เห็นตะกี้ไหมตะกี้มันจะเป็นการอัพนะนี่นี่ไอพวกนี้จะอัพได้นะ อันนี้ยัง auto ไม่ได้นะ อ่ะ auto จำไม่ได้แล้วตรงไหนวะ <laughs> ตอนนี้ยัง auto ไม่ได้นะฮะ ก็ค่อยๆเล่นไปก่อนเนาะ gameplay ก็เอาภาพ gameplay คร่าวๆมาให้ดูนะว่าเออมันเล่นยังไงนะฮะ นี่ผลักออกไปลูกข่างจัดไป แซ่แถวหลัง อันนี้มันคืออะไรวะ <laughs> ไอตัวนี้ตัว heal นะไอตัวสีชมพูอ่ะเดี๋ยวจะมี skill heal ให้นะ จะใช้ mana ก็ดูลูกไฟให้ดีๆนะผมอ่า นี่รวมมาแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายพระเอกใส่เข้าไป อ่า กด skip ไปเลยบุ้มนะ นี่ครับผมตั้มให้นะ เรียบร้อยนะด่านนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะฮะ ก็เข้า store ไทยแล้วก็ ใครสนใจก็มาจัดได้นะภาพสวยดี เนี่ยไอ้พวกลูกสีฟ้าๆไอ้พวกเนี้ยมันจะอัพสายใครสายมันเลยนะ ใช้เยอะมากต้องคราฟของใช้เยอะมากใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ อ่ะอันนี้เขาให้ออกไปเนาะ ระบบใหม่ก็เปิดมาแล้วระบบอันนี้ก็ story นะ ไอ้ character หาน้ำยาเนาะ อ่ามันชอบมาอัพตัวนี้ก่อนนะ นี่ ต้องทำนะอันนี้ต้องทำถ้าไม่ทำไม่เก่งขึ้นเลยครับแล้ว craft ของยากเยอะมากนะเอาง่าย craft จนเหนื่อยอะ <laughs> ถ้าไม่ craft ไม่ได้เลยนะอันนี้ผมเคยทำแล้วนะ ไม่ craft นี่แย่เลยนะ เนี่ยต้อง craft ไอ้กระปุกอนาคตต้องกระปุกด้วยนะ ซึ่งเกมนี้ต้องแบบเยอะเลยแหละถ้าไม่ทำนี่คือแย่นะ เนี่ย เนี่ยอันนี้ก็เป็นฟาร์มเนี่ยกวาดล้างหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยนะครับผม เห็นไหม เนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะเนี่ยแรกๆพลังงานจะพอหลังๆนี่ไม่พอแล้ว <laughs> นี่ก็ฟาร์ม ปุ๊บ อ่ะต้องได้สีม่วงอีกอ่ะ สีม่วงด่านไหนเรายังไม่เปิดใช่ไหม ถ้ายังไม่เปิดเราก็ต้องไป อ่าด่านอื่นต่ออะไรเงี้ย อ่ะเราก็ไปปลดล็อกด่านเนาะ อ้าวขออภัยด้วยนะเกมแม่งค้างนะแป๊บหนึ่งนะฮะ เวรกรรมนะฮะ เกมดันค้างครับผม <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะฮะ stream real ๆสดๆไปเลยนะผมเนาะ อ่า BlueStacks ทำงานหนักนะฮะค้าง ก็ขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเอาลิงก์นะฮะทดชดเชยนะฮะ เอาลิงก์ชดเชยให้นะผมยังว่านะฮะทำไมมันไปไม่ได้วะ อ่าโอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นแพ็คเติมเนาะ ไปต่อไปแล้วก็สู้เลยดีกว่านะเสียเวลานะครับผม นี่มันจะมีภาษานี่บอกเนาะเมนูเห็นไหม shop friend bag อะไรเงี้ย จดหมายมีอะไรให้เนี่ยเราก็รับไปนะฮะ อ่าเปิดตัวไหม ใช่ไหมใบกระชาหรือเปล่าไม่ใช่นะ ใช่จริงด้วยครับตั๋วสิบใบ ไม่ใช่ครับผม มันเป็นตั๋วอะไรวะนี่ฮะ มีตั๋วสิบใบให้ในกระชานะครับผม ได้มาแล้วผม เผื่อๆได้เดคูล่านะเดคูล่ามันชอบออกบ่อยไม่รู้เป็นไรครับผม อืม ก็เล่นมาสักระยะหนึ่งก็จะมีกาชาในซองจดหมายเนาะเปิด เนาะสิบใบนะฮะ เฮ้ยผมได้อะไรไปวะโอ้ได้โอ้ย ไอตัวนี้ก็น่าจะเก่งอยู่นะนี่ อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้มากเนี่ยอยากได้ตัวนี้มากกว่านะ นี่ไม่เก่งเลยนะ ไอตัวเนี้ยมันเป็น เอส อาร์ นะมันก็ใช้ได้อะตัวเนี้ยเป็นวงแหวนน่ะ ผมเคยใช้อยู่นะ มันเป็นตัวเก่าที่ผมเคยใช้ไม่ประทับใจเลยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอาเลยรีทิ้งเลยดีกว่านะฮะ เสียเวลาชายนะฮะ <laughs> ไปลุยด่านครับผม อันนี้มีอะไร อ๋อก็มีของให้รับนั่นแหละเนาะใครเล่นจริงๆจังๆก็ พยายามรับของรับของเอานะผมเนาะอันนี้ก็ได้มาใบหนึ่งละ พยายามเก็บให้ได้สิบใบนะ เออผมเปิดไปแล้วเล่นๆสามสี่ใบนะพยายามเก็บให้ได้สิบใบนะผม อ่า gameplay ก็ลุย ไม่มีอะไรยากครับผม นึกถึงสมัยก่อนนะเกมนี้ หนังการ์ตูนนี้ต้องนั่งจ้องตลอดเวลานะ นี่เอาตัวนี้มาใส่ นี่ ไอ้อ้วนออกไป แทงไม่ดี แถวใครแถวมันนะเออแถวใครแถวมัน อันนี้เราเป็นแถว damage ก็ได้นะอันนั้นแถว heal แต่ว่าอันนี้จะ heal เป็นกากบาทนะถ้ามัน heal เป็นกากบาทจะอยู่อย่างนี้ได้นะผมเนี่ย มันจะ heal เป็นกากบาทนะ ใครเคยเล่นจะรู้แหละมัน heal เป็นกากบาทนะไอตัวผู้หญิงอะถ้าไม่ตายนะผม ดูวงแหวนนี่ก่อนนะนี่ เห็นไหม ตุ้มนะเป็นแท้ง เอาหัวใจไปใส่เข้าไป อ่าติดนะเจอหัวใจแล้วติดนะฮะเรียบร้อยผ่านง่ายๆนะฮะ ประมาณนี้เลยครับ gameplay คร่าวๆนะฮะ มันก็ใช้ได้เลยครับ เอส อาร์ ไอไอลูกข่างใช้ได้นะฮะเดี๋ยว skill เพิ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมี skill เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับมันลูกข่างมันจะรวมตัวละครเอ้ยจะจะดึงศัตรูออกเข้ามาได้ด้วยนะฮะ แต่เล่นไปสักพักนึงจะมี skill ประมาณสาม skill แต่ละตัวจำไว้ได้เอ่อจำให้ได้นะ ว่ามันจะเป็นการ์ดมั่วหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยพออัพเยอะๆปุ๊บเดี๋ยว skill ลูกข่างมันจะมีแบบว่า ยังไงล่ะ มันจะรวมมาให้นะผม หลายตัวจำดีๆนะผม มันจะมี skill ดวง skill ดูดนะครับผมนี่ดูดเข้ามารวมกันแล้วก็ ใช้ท่านี้ไป นะฮะ อันนี้ก็ใช้ลูกข่างเอ้ยไม่ใช่วงแหวนเนาะอ่าประมาณนั้น ก็เป็นเกมที่น่าเล่นน่าสนใจนะฮะใครสนใจก็จัดมาได้เลยนะฮะ ที่ store ไทยนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้นะก็ ไปโหลดได้ที่ store ไทยเนาะ คือผมไม่ว่างนะช่วงนี้ผม stream ถังซานหนักมากผมชอบเนาะเล่นสนุกมากนะตอนนี้ ไปได้เรื่อยๆนะ ก็ยังไม่ได้ทำคลิปแนะนำเกมใหม่ก็มีโอกาสก็ทำตอนนี้แหละครับผม เออ ตอนกลางคืนยามว่างนะฮะหลังจาก stream แล้วก็กินข้าวก็จะนอนแล้วนะก็ ฝากไปด้วยครับเกมนี้ใครชอบแนวๆนี้ก็ไปเล่นได้สนุกดี สนุกนะแต่ว่าเวลาจะฟาร์มของอะ ลำบากหน่อยนะ ว่าพลังงานมันจะหมดเร็วช่วงแรกๆมันแจกเยอะนะช่วงหลังๆจะหายากอยู่ ก็พยายามเก็บเพชรด้วยนะไว้ซื้อพลังงานเนาะ อันนี้ก็ไม่ยากครับผม นี่ก่อนจะต่อสู้แล้วก็จัดตัวละครนะ แถวใครแถวมันก่อนนะแล้วพอพอเหลือพอที่เหลือปุ๊บมันถึงจะจะข้ามแถวได้นะ ดูนี่นะรวมตัวละครก่อน อ่ารวมไม่ได้เวรกรรม เห็นไหม อันนี้รวมได้วงแหวนตะกี้เห็นไหมรวมได้อ่ารวมได้รวมรวมอีก อันนี้ก็ต่อยเข้าไป ดูนะไอ้นี่อยู่ตรงไหนนี่นี่นี่ถ้าไม่ตายมาแล้ว นี่ฮะรวมตัวละครมาตรงกลางมันจะมี skill ของมันนะ ไอ้นี่มันจะมี skill เหมือนไอ้ตัวผู้หญิงอะรวมตัวละครตรงกลางแล้วก็จัดการทีเดียวเนี่ยเรียบร้อยนะฮะ ยากไหมไม่ยากนะ ง่ายๆนะผมเนาะ เออก็สวยงามก็ได้ของได้ของได้ทุกอย่างแล้วแหละนะฮะ ด่านบงด่านบอสนะฮะกลับมาหน้าหลักระบบก็จะเปิดขึ้นอีกเนาะ อ่าระบบทุกอย่างก็จะเปิดขึ้นนะฮะ เราก็มาดูว่าระบบอะไรเปิดนะตรงนี้เข้าได้หมดนะ room ไอ้พวก room เนี่ยผมเคยแนะนำเกมนี้ไปแล้วนะพวก room พวกอะไรเนี่ยเข้าไปอัพนู่นอัพนี่ได้หมดเลยนะฮะผมเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนการไต่เหมือนไต่หออ่ะนะฮะยิ่งยิ่งผ่านได้ก็ยิ่งเก่งนะฮะเหมือนฝึกนะเหมือนฝึกเหมือนฝึกนะฮะประมาณเหมือนฝึกแหละนะฮะ นี่ เหมือนอัพนี่หว่าไม่ใช่นี่หว่าโอ้โหเหมือนอัพอะ เออเหมือนอัพว่าอัพอะไรอัพอะไรยังไงเนาะ ประมาณนั้นแหละนี่ฮะ สายไหนเป็นสายไหนเงี้ยฮะในนี้มีตัวอะไรบ้างก็อัพไป มีตัวอะไรบ้างเนี่ยมีตัวนี้ก็อัพนี่ตัวนี้ก็อัพนี่ตัวนี้นี่ ถ้ามีตัวนี้จะอ่าตัวนี้ผมผมเคยได้บ่อยมากไอตัวอ่าดูดเลือดแรงนะฮะแรง แต่มันซ้ำบ่อยแต่ผมอัพอันนี้ก็นี่ไง มีลูกข่างนะฮะ ใครอยู่สายไหนก็อัพสายนั้นเนาะโอเคนะผม ก็ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากเกมก็ประมาณนี้แหละนะฮะ นี่ผมก็ได้ใบตั๋วตั๋วกระชามานะเก็บให้ได้นะสิบใบนะฮะผม มันจะได้ตั๋วกระชามาแล้วก็ ให้ไปเปิดนะฮะอ่าให้ไปเปิดเนาะ เล่นไปสักระยะหนึ่งมันจะมีสิบใบนะผมได้ตัวนี้ดูจะเชื่อไหม เหมือนเซิร์ฟไต้หวันที่ผมเคยได้นะฮะ แม่งชอบได้มันตลอดเลยนะผมไม่รู้เป็นไร เล่นไปสักระยะเจ็บจบด่านสองมันแจกฟรีนะอุ้ย ได้ตัวนี้เหรอตัวนี้ก็ดีแท้งดีนะผม เฮ้ยได้ตัวนี้ครับผม หูยตัวนี้ดีมากครับผมเนี่ยตัวเนี้ยโคตรดีเลยผมจะบอกให้นะฮะ สุดยอดน่ะ โคตรหนาผมจะเล่นให้ดูเลยนะผมโคตรหนา ของดีเลยครับเนี่ยนะ ดีกว่าแดกคูล่าเยอะเลยครับผม <laughs> ผมแม่งทำใจไว้แล้วกะว่าได้แดกคูล่าแน่นอนเนี่ยอันนี้ตัวท็อปเลยนะครับผม เดี๋ยวอนาคตมีภาษาไทยอาจจะเล่นเกมนี้ด้วยนะฮะ นี่ตัวท็อปเลยนะไอตัวนี้ จัดจ้านในย่านนี้ เนี่ยต้องอัพอันเนี้ยเยอะนะฮะต้องหากวาดล้าง อันนี้ก็ skill เนาะมันจะมีบอกว่า skill ที่ทำอะไรนะฮะ แม้มันตีหมู่ถึงแถวหลังเลยนะ นี่แม้มันจะมีบอกอยู่นะ ทะลุหลังตีหมู่นะโคตรดีตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่าผมเคยใช้ตั้งแต่เซิร์ฟ ไต้หวันนานแล้วที่ผมเล่นนะนะฮะไม่รู้ว่ามีคิดว่าจะได้มันอีกนะผมเนี่ย อ่ะมันลองดูว่าท่าไม่ตายเป็นยังไงบ้าง ลุย อ๋อไม่ให้ฝึกครับผม ไม่อยากฝึกไม่ชอบนะ มันบังคับให้ฝึกครับผม ผมไม่ค่อยชอบนะ ขี้เกียจนะ อ่า แล้วก็หมัดตาม พยายาม อ่า อยู่ตัวละครตรงไหนฝั่งไหนก็เอาก่อนเข้าฉากอะแล้วก็เอาตัวละครอะไปยืนแปะไว้นะ มันจะเป็นแถวใครแถวมัน อันนี้หาของได้นะ เนี่ยหาของได้มันจะสอนนะ ทุกคนน่าจะเล่นแล้วแหละ เพราะผมทำคลิปช้าไปหน่อยนะ เกมมันมาตั้งแต่เมื่อวานไปแล้ว ใช้แส้ก่อนนะฮะ สามแถวแรก อ่า แล้วรูดต่อครับผม นี่แถวหลัง ตอนนี้ก็รูดท่าไม่ตาย อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะฮะ โคตรเท่นะฮะ จำชื่อตัวละครไม่ได้สักตัวนะ เพราะว่า ดูการ์ตูนมานานแล้วมากนะครับผม เอาเลยครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลง อันนี้ให้ดูแล้วกันนะฮะ ตัวใหม่ของเรานะ อันนี้ก็ทำตามที่มันแนะนำมันก็จะแจกของแจกนู่นแจกนี่ ด่าน hard มีนะฮะ ด่าน hard เปิดตั้งแต่นานแล้วนะฮะ อ่ะโอ้ย เดี๋ยวเกือบลืม นี่เลยครับ นี่ฮะ เวลายืนก็ตำแหน่งเอาแถวเยอะๆเนี่ยครับ คือไอ้ตัวนี้มันตีทะลุแถวหลังได้ ก็เอามาอยู่ตรงนี้แหละนะ เยอะๆหน่อยนะฮะ อันนั้นก็เดี๋ยวๆไป ลุย โคตรเท่นะฮะ ผมไม่เปิดได้ไงวะ เอานะครับผมใช้ skill นี้ก่อน ยิงกระสุนวิญญาณไปนะฮะ ผู้หญิงตัวนี้ เอามารวมไม่ได้นะครับ มีตัวเดียว อ่า พยายามชิงไว้พี่ auto มีนะ กด auto ได้ อันนี้ดึงมันได้ไหม อ่า ดึงมันรวมกันแล้ว กระสุนวิญญาณใส่บึ้มนะฮะ เรียบร้อย นี่ล่ะ นี่ครับ ถ่ายทั้งแถบนะฮะ เดี๋ยวใช้ท่าไม่ตายให้ดูนะ ท่าไม่ตาย โอ้โห โคตรเท่ตัวนี้นะ ผมชอบมากเลยนะ เป็นตัวโกงที่สู้กับพระเอกโคตรมันนะ นี่ฮะ ตามจริงเป็นตีหมู่นะ เรียบร้อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ผมก็ได้เปิดได้ตัวดีนะ โชคดีหน่อยนะ ก็ใครอิจฉาก็ เปิดไม่ได้ก็รีทิ้งเนาะ ไม่ยากนะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเกมด้วยนะ ยังไงเจอใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่ว่าจะเซิร์ฟนอกเซิร์ฟในยังไงก็จะสรรหาเกมมาให้เล่นเรื่อยๆนะ ยังไงเจอใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม